รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom ของโรงเรียนบ้านเขาวังจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนปัญญาวรคุณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ห้องเรียนไร้ฝุ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง การสร้างสรรค์ภาพวาดบนผนังและบนพื้นผลงานสวรรค์บนดินของโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และในช่วงของครูดีศรีสพสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูอำนวยแน่นอุดรคุณครูโรงเรียนบ้านกุดจิกจังหวัดอุดรธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองตอนคิดเลขเร็ว ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป